วัดสันตินิคมที่จังหวัดลำปางค่ะ
ครับผม วัดสันตินิคม
วัดนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลใหม่พัฒนาในอำเภอเกาะคา
ครับ ห่างจากตัวอำเภอไปทางตะวันตก ประมาณ 12 กิโลเมตรได้ครับ
ค่ะ สัมผัสแรกที่รู้สึกได้เลยคือบรรยากาศสงบร่มรื่นมากๆ
ใช่ครับ สถาปัตยกรรมก็สวยงามตามแบบวัดไทย
ใช่ค่ะ แต่ว่าภารกิจของเราวันนี้คือจะขุดลึกลงไปกว่านั้น คืออยากทำความเข้าใจประวัติความเป็นมา แล้วก็บทบาทที่น่าสนใจมากๆของวัดนี้นะคะ
ครับ ในฐานะศูนย์กลางของชุมชน
ทั้งด้านการศึกษาแล้วก็ธรรมะด้วย โอเค งั้นเรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ เพราะข้อมูลที่เราได้มานี่มันชี้ว่าวัดนี้มีอะไรมากกว่าแค่ภาพความสงบสวยงามที่เราเห็นเยอะเลยนะคะ
แน่นอนครับ คือปกติวัดในสังคมไทยส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นศูนย์กลางชุมชนอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้วัดสันตินิคมนี่โดดเด่นขึ้นมาจริง ๆ คือการยกระดับบทบาทนั้นไปสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่ครบวงจร ครบวงจรอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็น่าทึ่งมากเลยครับ
อืม ครบวงจรนี่คือยังไงคะ
สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ที่นี่คือการที่วัดสามารถผสานบทบาททางศาสนาเข้ากับการศึกษาที่หลาย ๆ มิติมาก ๆ ได้อย่างกลมกลืน แล้วก็ตอบโจทย์ยุคสมัยด้วยครับ
ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ ถ้าดูจากข้อมูลจุดเริ่มต้นนี่คือไม่ได้ใหญ่โตเลยใช่ไหมคะ เริ่มจากเป็นแค่สำนักสงฆ์เล็ก
ใช่ครับ ก่อตั้งเมื่อ 10 มิถุนายน พศ 2525
ๆ อ๋อค่ะ
บนที่ดินของสหกรณ์นิคมห้างฉัตรเนื้อที่ก็ประมาณ 15 ไร่กว่า
ค่ะ แล้วใครเป็นผู้ริเริ่มคะ ช่วงนั้น
ๆ ผู้ริเริ่มหลักๆ ก็คือหลวงปู่สะอาดกุศลจิตตู กับคุณตาคำ
คุณตาคำ
ครับ ชื่อนายจันแก้วจำปาวัน ร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่เลย
โห แสดงว่าชุมชนนี่มีส่วนร่วมตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นจุดสำคัญเลย
ตรงนี้ก็น่าคิดนะคะ จากจุดเริ่มต้นที่ค่อนข้างเรียบง่ายเนาะพัฒนามาเป็นศูนย์กลางที่เข้มแข็งแบบนี้ได้ยังไง มีปัจจัยอะไรพิเศษคะ
ครับ ถ้าเรามองภาพกว้างขึ้นมาอีกนิดนะครับ จะเห็นเลยว่าพลังขับเคลื่อนสำคัญมากๆเนี่ย มาจากการมีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีมากๆครับ
อ๋อ ผู้นำวัดนี่เอง
ครับ วัดสันตินิคมได้รับการบริหารและก็พัฒนาโดยท่านพระครูกิติธีรคุณ หรือกิติภพสุมังคโล ซึ่งท่านทำงานร่วมกับหลวงปู่ศาสตร์ด้วย
ค่ะ แล้วท่านพระครูมีบทบาทยังไงบ้างคะ
คือคุณสมบัติของท่านพระครูนี่น่าสนใจมากครับ ท่านเป็นทั้งพระนักพัฒนา และก็เป็นพระวิปัสสนาจารย์ด้วย คือเคร่งครัดในพระธรรมวินัยมาก
อืม ทั้งพัฒนาทั้งปฏิบัติ
ใช่ครับ มีศีลาจารวัตรที่งดงาม เป็นที่เคารพศรัทธามากๆ การมีผู้นำที่แข็งแกร่งทางด้านการบริหารจัดการและก็ด้านการปฏิบัติธรรมแบบนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย ที่ทำให้วัดพัฒนาได้อย่างมั่นคง แล้วก็เป็นระบบมากครับ
สุดยอดเลยค่ะ แล้วที่บอกว่าโดดเด่นเรื่องศูนย์การเรียนรู้ครบวงจรอันนี้คือยังไงคะ เห็นข้อมูลบอกว่ามีสิ่งที่เรียกว่า อุทยานการศึกษาถึง 7 แห่งในวัดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ7แห่งจริง ๆ อันนี้คือจุดเด่นที่สุดเลยก็ว่าได้
โห เยอะมาก มีอะไรบ้างคะเนี่ย7อย่าง
คือมันครบวงจรมากๆครับ ตั้งแต่เรื่องจิตวิญญาณ อย่างอุทยานด้านพระพุทธศาสนา
ค่ะ อันนี้พื้นฐาน
ใช่ครับ แล้วก็มีการรักษาภูมิปัญญา อย่างอุทยานภูมิปัญญาท้องถิ่น ศิลปวัฒนธรรม
อืม ดีจัง
มีสวนสมุนไพร เป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติ มีพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน เก็บประวัติศาสตร์ชุมชน
โอ้โห
มีห้องสมุด และที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ คือมีศูนย์คอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีสารสนเทศชุมชนหรือ ICT ด้วย
มีศูนย์ ICT ในวัดเลยเหรอคะ อันนี้สำคัญมากเลยนะในยุคนี้
ใช่ครับ ช่วยลดช่องว่างทางดิจิทัล เปิดโอกาสการเรียนรู้ใหม่ๆ ให้คนในชุมชนได้เยอะเลย
โอ้โห คือมันเหมือนยกแบบว่ามหาลัยย่อมๆมาไว้ในวัดเลยนะคะเนี่ย
ประมาณนั้นเลยครับ แก่นสำคัญที่เราสกัดมาได้คือ โมเดลของวัดสันตินิคมเนี่ยไม่ได้แค่ปรับตัวนะครับ แต่เป็นการสร้างสรรค์บทบาทใหม่ให้ศาสนสถานในยุคดิจิทัลเลย
อืสร้างสรรค์บทบาทใหม่
ใช่ครับ คือการหลอมรวมภูมิปัญญาดั้งเดิม ทั้งเรื่องศาสนา เรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่น เข้ากับทักษะและความรู้สมัยใหม่ อย่าง ICT ได้อย่างลงตัวมากๆ แล้วก็เป็นประโยชน์จริง ๆ ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันแสดงให้เห็นศักยภาพของวัดในการตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของชุมชนยุคปัจจุบันได้ แบบว่าน่าทึ่งมาก ไม่ได้จำกัดบทบาทอยู่แค่เรื่องพิธีกรรมทางศาสนาเหมือนวัดทั่ว ๆ ไป
ฟังแล้วทึ่งจริง ๆ ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะ ถ้าให้สรุปภาพรวม สรุปได้ว่าวัดสันตินิคมนี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ของการเป็นมากกว่าศาสนสถาน
ครับผม
แต่เป็นศูนย์รวมจิตใจ แล้วก็เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ที่ยั่งยืนมีชีวิตชีวาจริง
ใช่ครับ ซึ่งรากฐานสำคัญก็มาจากความร่วมมือของชุมชนตั้งแต่แรก
ๆ ใช่ค่ะ ความร่วมมือชุมชน แล้วก็มีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล
ครับผม
แล้วก็นำนวัตกรรมด้านการจัดการศึกษาเข้ามาปรับใช้อย่างสร้างสรรค์ด้วย
ใช่เลยครับ
นี่เหมือนเป็นพิมพ์เขียวของการพัฒนาชุมชนโดยมีวัดเป็นศูนย์กลางเลยนะคะ ที่บูรณาการทั้งเรื่องจิตวิญญาณ ภูมิปัญญา แล้วก็ทักษะที่จำเป็นสำหรับโลกยุคใหม่ เข้าไว้ด้วยกันได้แบบ น่าชื่นชมมากๆจริง ๆ ค่ะ